โอเคครับ ในคลิปวิดีโอนี้จะเป็นการสาธิตการใช้งานตัว ระบบ Smart Door Sensor Magnet นะครับ ซึ่งอันนี้ก็คือตัวบอร์ด อี เอส พี สามสิบสอง นะครับ ซึ่งจะมีการต่อเอ่อ ตัว reed switch ไว้นะครับ ก็คือสายสีขาวนี้นะครับ แล้วก็ตัว แอล อี ดี กับตัวต้านทาน สองร้อยยี่สิบ โอห์มนะครับ เพื่อป้องกันการ รั่วของกระแสไฟฟ้านะครับ โอเค ทีนี้หลักการทำงานนะครับ ก็เมื่อดึง reed switch แยกออกจากกันเนี่ย แอล อี ดี จะติดนะครับ แล้วก็มันจะส่งสัญญาณมาที่ตัวแอปพลิเคชันตรงนี้นะครับ จากสถานะของ Door Status นะครับ ตอนนี้เป็น close อยู่ก็คือ ตัว reed switch ต่อกันอยู่ นี้ถ้าเราดึงออกนะครับ แอล อี ดี ก็จะติดนะครับ แล้วก็ตัวแอปพลิเคชันจะแจ้งเตือนมานะครับ ว่ามีการเปิดประตู แล้วก็ขึ้น alert ทีนี้ ก็เราเอาตัว อ่า reed switch ต่อกลับไปเหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้ไม่ได้กลับไปที่เดิม ตัว แอล อี ดี ก็จะดับนะครับ อ่าแล้วตัวแอปก็จะขึ้น status เป็น close นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ